ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ ตีรีวิวมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ตีรีวิว จะพาท่านมาดูตำหนิรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม จุดตำหนิแม่พิมพ์ในแต่ละพิมพ์ ของรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั้น มีทั้งหมดด้วยกันอยู่4พิมพ์คือ พระรูปหล่อพิมพ์นิยม พระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตา เหรียญรูปหล่อพิมพ์จอบใหญ่ และเหรียญรูปหล่อพิมพ์จอบเล็ก พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม ซึ่งยังแยกออกได้เป็นอีก2พิมพ์ด้วยกันคือ พิมพ์นิยม A และพิมพ์นิยม B แนวทางการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม A นั้น มีจุดตำหนิแม่พิมพ์ด้านหน้าขององค์พระดังต่อไปนี้ เปลือกตาทั้งสองข้างจะมีลักษณะเหมือนหมวกแก๊ป ใต้เปลือกตาเว้าลึกเข้าด้านใน แผ่นผ้าสังคติจะมีรอยตามขอบไล่ลงมาถึงมือ ส่วนมุมล่างด้านซ้ายขององค์พระจะเป็นรูปข้าวหลามตัดจรดมือ ริ้วจีวรลดหลั่นเป็นชั้นคมชัดเจน หัวแม่มือด้านซ้ายและขวาจะไม่บรรจบกัน โดยมีเส้นเล็กๆเชื่อมต่อในร่องหัวแม่มือทั้งสองข้าง มีติ่งเนื้อเกินปรากฏให้เห็น หน้าแข้งมีลักษณะเป็นเส้นตรง ฐานของพิมพ์นิยมทั้งสองพิมพ์จะมีลักษณะเป็นฐานเขียง ไม่โค้งมนเหมือนพิมพ์ขี้ตา ส่วนจุดตำหนิแม่พิมพ์ด้านหลัง ริ้วจีวรจะไม่พันรอบองค์พระ จะปรากฏช่องว่างระหว่างจีวรกับท้องแขนชัดเจน และจะมีเนื้อเกินปรากฏให้เห็น ส่วนพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยมบี จุดชี้ตำหนิโดยรวมจะเหมือนกับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานในพิมพ์นิยม A โดยพระรูปหล่อพิมพ์นิยมทั้งสองพิมพ์จะมีการแต่งตะไบที่ฐานขององค์พระ ตะเข็บข้าง และที่ก้น เพื่อลบความคมอย่างปราณีตจากช่างฝีมือพระ พระพิมพ์นิยมทุกองค์จึงไม่ค่อยได้เห็นรอยประกบแม่พิมพ์ จะมีปรากฏให้เห็นเป็นบางช่วงแต่ไม่ชัดเจนเหมือนพิมพ์ขี้ตา และจะปรากฏเฉพาะที่เศียรของหลวงพ่อและที่ฐานเท่านั้น ข้อแตกต่างที่แบ่งแยกพิมพ์นิยมออกเป็น 2 พิมพ์ก็คือ พระรูปหล่อพิมพ์นิยม B จะมีเส้นซ่อนใต้มือเส้นใหญ่กว่า พิมพ์นิยม A และเส้นริ้วจีวรจะมีลักษณะเป็นปมที่แขนด้านซ้ายขององค์พระ ซึ่งพิมพ์นิยม A เส้นริ้วจีวรจะเป็น2เส้นชัดเจน นอกจากนี้แม่พิมพ์ด้านหลังของพิมพ์ B จะไม่มีติ่งเนื้อเกินปรากฏให้เห็นครับ และนี่ก็เป็นจุดตำหนิ ที่ตีรีวิวได้นำมาเล่าเกี่ยวกับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม A และพิมพ์นิยม B ให้เพื่อนๆได้ฟังสำหรับเรื่องเล่าของตีรีวิวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้ากับตีรีวิวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ